สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับผมจะพาทุกท่านนั้นมาดูเหรียญ5 บาทที่ทุกคนนั้นมองข้ามครับแต่เชื่อได้เลยครับว่าหลายคนนั้นอาจผ่านมือหรือผ่านตานั้นจำนวนมากครับแต่ทุกท่านรู้ไหมครับว่า Siam Channel เนี่ยประกาศรับซื้อนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีที่ขายเนี่ยให้เอามาขายให้ผมได้เลยนะครับผมยินดีรับซื้อกับเพื่อนๆนักสะสมนั่นเองครับมาดูข้อมูลของเหรียญนะครับที่เรารับซื้อในขณะนี้นิดนึงนะฮะเป็นเหรียญที่ผมต้องการมากเลยนะครับขอออปชั่นพิเศษให้กับผู้ที่ดูคลิปนี้ครับใครที่มีเหรียญรุ่นนี้ฮะเป็นเหรียญ50 สตางค์นะครับซึ่งเป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะ เนื้อทองเหลืองตอนนี้ต้องการมากเลยคือปีนี้นะครับจำให้ดีนะครับใครมีเนี่ยส่งมาประเมินราคาได้เลยนะครับผมยินดีรับซื้อในราคาสูงนะครับอาจสูงถึงเหรียญละ 10,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสภาพที่สวยๆนะครับคมๆใหม่ๆนะครับเหรียญ50 สตางค์ในคลิปนี้ที่ผมประกาศตามหานะครับขอแค่เป็นปีพ.ศ. 2530 ครับ นาทีทองนะครับสำหรับใครที่มีเหรียญปี 2530 ครับต้องการขายนะฮะมาประเมินราคาสูงเลยนะครับติดต่อผมด่วนเลยนะครับแอดไลน์ ID มาเลยนะครับนี่ฮะคือช่องทางติดต่อเรามี4ช่องทางครับเพื่อนๆใครมีเหรียญ50 สตางค์ที่อยู่ในมือนะครับเหรียญ50 สตางค์นะฮะที่เป็นนะครับเนื้อทองเหลืองนะฮะถ้าเป็นปี 2530 นี่นะครับผมรับซื้อแพงเลยในขณะนี้นะครับใครที่มีปี 30 นะฮะส่งมาประเมินราคาได้เลยหรือใครมีหลายเหรียญต้องการแบ่งปันก็ติดต่อเรามานะครับในส่วนของปี 2534 ก็รับซื้ออยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องการที่สุดก็คือปี 2530 ครับมาดูข้อมูลของเหรียญ2เหรียญนี้ครับเหรียญที่ทำไม Siam Channel บอกว่า เป็นเหรียญที่นักสะสมมองข้ามหลายคนผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่าทุกท่านเนี่ยอาจจะไม่เชื่อด้วยซ้ำไปนะครับว่าเอ้ยเหรียญแบบนี้มีราคาด้วยเหรอเพราะว่าอาจจะผ่านหูผ่านตาเยอะครับแต่ช่วงนี้นั้นไม่ค่อยพบเจอครับมาดูเหรียญแรกนะครับที่ผมพูดถึงนะครับเป็นเหรียญ5 บาทนะครับที่ผมจะให้ท่านดูจุดนะครับดูจุดง่ายๆแต่ขายได้จริงนะฮะขอให้เป็นเหรียญที่เป็นนะครับตามที่ผมบอกนะครับมาดูข้อมูลครับในส่วนของเหรียญ5 บาทนะฮะรุ่นเก่าเนี่ยที่มีราคาก็ปี 2540 2546 ผมรับซื้ออยู่แล้วเฉพาะที่ดูแค่พศนะครับในส่วนของปี 40 และก็ 46 ผมรับแบบไม่อั้นนะครับมาดูข้อมูลในเรื่องของเหรียญนี้ฮะไม่ใช่ปี 40 ไม่ใช่ปี 46 แต่ทำไมผมรับซื้อครับมาดูข้อมูลครับในส่วนของเหรียญที่ผมพูดถึงนะครับสังเกตดูนะครับจุดที่ผมจะให้ดูนะครับ ขอแค่เหรียญของคุณเป็นแบบนี้ฮะ เห็นไหมครับ ขอเพียงแค่เหรียญของคุณเป็นแบบนี้ครับ จุดเล็กๆเนี่ยนะฮะ ซึ่งมีราคาเล่นหาในกลุ่มนักสะสมนะครับผมต้องบอกไว้เลยนะครับก็นะฮะถือว่านะครับเป็นราคาที่น่าสะสมนะครับคือเหรียญหนึ่งเนี่ยประมาณหลักร้อย นะครับหลักร้อยบาทขึ้นนะฮะถ้าใครมีแบบนี้นะฮะผมยินดีรับซื้อเลย นะครับนี่ฮะที่เป็นเหรียญรุ่นเก่าแบบนี้นะครับนี่ฮะคือเพื่อนๆเนี่ยนะครับต้องทำความเข้าใจว่าเหรียญนี้นั้นนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับไม่ใช่เป็นเหรียญที่เป็นคราบนะฮะไม่ใช่คราบนะฮะ ผมต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ เกิดขึ้นแบบนี้ครับเป็นมิดออลคอยครับ เห็นไหมครับ เป็นมิดออลคอยนะครับคือเป็นเนื้อของขอบเนี่ย มาอยู่ในเหรียญขนาดนี้นะครับบางคนไปเจอเล็กๆน้อยๆอยู่บริเวณขอบแบบนี้มีราคาไหมครับอาจารย์หลายคนส่งมายังไม่รับซื้อนะครับต้องยืนยันว่าต้องเป็นแผ่นขนาดใหญ่แบบนี้หรือแบบ ถ้าเป็นเวิร์งลงมาเต็มกลางเนี่ยผมประเมินหลักพันเลยนะครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งนำไปใช้นะครับ5 บาทแลก100ก็คุ้มนะครับดีกว่าเอาไปใช้ถ้าใช้ก็ได้แค่5 บาทแต่ถ้าขายให้ Siam Channel นะครับ100ยังได้เลยนะครับแบบนี้นะฮะเพราะว่ามีจำนวนมากนะครับมีคนเจอเยอะ นะครับต้องบอกว่ามีคนเจอเยอะแต่ตอนนี้เริ่มกร่อยๆเริ่มหาไม่ค่อยเจอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเริ่มหาไม่ค่อยเจอจึงมีราคารับซื้อนั่นเองครับใครมีแบบนี้ก็ส่งมาขายให้ผมได้นะครับนะฮะที่ไหนไม่ซื้อที่ไหนไม่ขายไม่ได้เอามาขายให้ผมนะครับเดี๋ยวขึ้นช่องทางให้อีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงของท้ายคลิปนะครับ มาต่อที่เหรียญที่2ครับเพื่อนๆ เหรียญที่2เนี่ยต้องบอกเลยว่านี่ครับในส่วนของพระเศียรใหญ่ นะครับขอแนะนำเพื่อนๆนักสะสมถ้าจะเก็บนะครับขอให้ท่านเก็บปี 2553 แล้วก็ปี 2551 แบบบาง ในส่วนของใครที่ต้องการเก็บนะครับในช่วงนี้เก็บไว้ได้นะครับอนาคตดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนั้นไปเจอปี 51 หรือ 53 ในเหรียญที่เป็นที่ผมถืออยู่นี้ผมจะประเมินแพงครับโดยเฉพาะปี 53 นะครับถ้าใครเจอนะผมประเมินแพงนะครับต้องบอกว่าแพงนะฮะก็คือนะครับถ้า5 บาทเนี่ยอย่างน้อยๆก็มีละ200แน่นอนถ้าใหม่ๆคมๆเนี่ยผมอาจจะซื้อ500ก็ได้ถ้าเป็นปี 53 นะครับมาดูข้อมูลเหรียญนี้นะฮะทำไมผมรับซื้อครับเป็นพระเศียรใหญ่เพื่อนๆครับเหรียญนี้น่าสนใจ นอกจากจะเป็นพระเศียรเล็กเมื่อสักครู่นี้ให้ดูไปแล้วใช่ไหมครับหนึ่งเหรียญแต่เหรียญนี้ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้กับพระเศียรใหญ่ครับมาดูครับ นี่ฮะ หลายคนผมเชื่อว่าผ่านหูผ่านตาแน่นอนต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับแบบเป็นคราบนั้นผมไม่ซื้อนะครับไม่รับนะ ท่านต้องเป็นมิดอลคอยของแท้แบบนี้นะครับ คือเป็นเนื้อเลยนะฮะไม่ใช่นี่นะฮะเป็นแบบตรงนี้ฮะตรงผิวเนี่ยตรงเนื้อด้านนอกเนี่ย มาไม่ครบครับมาไม่ครบคือขาดไป ขาดไปแล้วทำให้เนื้อของนะที่เป็นขอบนี่วิ่งเข้าไปแทนที่ของที่เป็นสังกะสีเนี่ยฮะที่เป็นที่ท่านได้เห็นอยู่เป็นภาพเนี่ยจริงๆเหรียญเนี่ยมีอยู่3แผ่นนะ1 2 3เห็นไหมฮะนอกในเห็นไหมครับแต่ว่าเหรียญนี้แผ่นด้านหน้านี่หมด แล้วกลายเป็นว่านะครับเนื้อที่เป็นขอบนี่วิ่งมาแทนแบบนี้ครับ จำไว้นะครับถ้าเกิดขึ้นในปี53นะครับผมซื้อแพง นะครับโหนะฮะเนี่ยถือว่าเป็นนาทีทองนะครับเพื่อนๆใครเจอแบบนี้เนี่ย นะครับลองสังเกตดูนะครับถ้าเป็นคราบไม่ซื้อนะครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยไปส่งเหรียญที่เป็นคราบเข้ามา เหรียญเป็นคราบยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับเหรียญเป็นคราบเนี่ยผมไม่ได้รับซื้อนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างเพราะหลายคนนี่นะครับก็นะครับไม่เข้าใจนะครับอาจจะดูแบบ คือยังไม่มีความรู้นะครับว่าเหรียญเป็นคราบเป็นแบบไหนเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขอเติมความรู้ให้กับเพื่อนๆนิดนึง นะครับเหรียญเป็นคราบเป็นแบบไหนผมจะให้ดูนะครับไม่มีราคานะครับเพื่อนๆเหรียญที่เป็นคราบแบบนี้ฮะ นี่ครับเป็นคราบดำๆแบบนี้ไม่มีราคานะครับเนี่ยบางคนไปเจอแบบนี้มาแล้วบอกว่าเป็นเนื้อหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเนี่ย ผิวเนี่ยมันก่อนไปนะครับเลยทำให้เป็นเดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึง ดูช่อง Siam Channel นี่คุ้มนะฮะ ซื้อให้ด้วยแล้วก็สอนให้ด้วยนะครับวิธีการสะสมตั้งใจดูนะครับท่านจะได้ความรู้ติดตัวไปเห็นไหมครับเป็นคราบแบบนี้ไม่ได้มีราคานะครับมันกร่อนนะฮะคราบแบบนี้มีเยอะนะครับบางคนส่งแบบนี้เข้ามาบอกว่าเป็นเนื้อทองแดงไม่ใช่ นะครับเป็นเหรียญที่ถ้าให้ผมตีก็เป็นเหรียญชำรุดนะครับนี่ฮะที่เป็นคราบแบบนี้ไม่ใช่เนื้อนะฮะนี่มันจะต่างกันเห็นไหมครับมันต่างกันมากนะเพื่อนๆนะเห็นไหมฮะ เนื้อกับคราบนี่คนละเรื่องกันเลยเห็นไหมครับท่านลองสังเกตดูสิครับ ไม่ใช่เนื้อนะฮะเนี่ยเป็น คล้ายๆว่าโดนน้ำกรดหรือโดนความชื้นมานะครับนี่อย่างนี้เขาเรียก mis error coin นะครับที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ผลิต หรือว่าหลุด QC นะครับออกมาสู่ท้องตลาดนะฮะแต่ว่าแต่ก่อนนี้มีเยอะนะครับแบบนี้แต่ตอนนี้หายากเนี่ยฮะเป็นคราบแบบนี้ไม่ได้มีราคานะครับหลายคนก็ส่งแบบนี้เข้ามายืนยันว่าแบบนี้ไม่ได้รับซื้อและไม่ต้องส่งมานะครับไม่มีราคานะครับเพื่อนๆนะครับเป็นเกร็ดความรู้ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับใครเจอ2เหรียญนี้ครับต้องการที่จะติดต่อมาขายให้เรานี่ฮะช่องทางติดต่อ Siam Channel ครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น4ช่องทางเลยนะครับมี QR code ให้ยิงมี ID ให้ add นะฮะมี3 Line ID นะครับถ้าสยาม FC นะครับถ้า add ไม่ได้ก็ไปที่ Line แอด Line แอดอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับที่เป็นตัว A ม้วนหางนะครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าเดี๋ยวติดต่อไม่ได้นะครับ ถ้าใครพบเจอและส่งมาประเมินราคาหรือว่ามีสินค้าอย่างอื่นนะฮะอยากจะส่งมาส่งภาพมาได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับส่งภาพมาเลยไม่ต้องถามผมนะครับว่ารับซื้ออะไรบ้างนะครับส่งภาพอย่างเดียวเลยเดี๋ยวผมอ่านเองถ้าใช่สิ่งที่ผมรับซื้อเนี่ยผมประเมินราคากลับทันทีนะที่อ่านแต่ถ้ายังไม่ได้อ่านใจเย็นๆนิดนึงแต่ถ้าข้ามวันแล้วยังไม่ได้อ่านส่งซ้ำนะครับเนื่องจากว่าบางครั้งนั้นไลน์อาจจะเด้งออกนะครับเพื่อนๆครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับส่งซ้ำเข้าไปอีกนะครับ ถ้าผมอ่านแล้วผมไม่ตอบกลับนั่นคือไม่ใช่สิ่งที่ผมรับซื้อนั่นเองครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูและกดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารพร้อมกับการรับซื้อจาก Siam Channel ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ